ครับ สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับช่อง ดี แอล เอฟ ซี Fan File ที่เราจะมาพูดถึงข่าวสารของลิเวอร์พูลเรามาเปิดโปงเบื้องหลังข่าวสารลิเวอร์พูลกันว่าเป็นยังไงวันนี้มีอะไรให้พูดถึงกัน ก็เริ่มจากข่าวแรกก่อนก็คือว่า พูดถึงหนึ่งในเป้าหมายหลักของเราแล้วก็คือเราเราจะเริ่มพูดถึงเรื่องในแง่ร้ายก่อนนะแล้วค่อยไปพูดถึงแง่ดีในแบบค่อยค่อยไปพูดถึงเรื่องดีๆแล้วกันขอพูดถึงเรื่องเรื่องนี้ก่อนให้ก็คือว่าอืมนักเตะเป้าหมายหลักของลิเวอร์พูลเมสันเมาท์ตอนนี้ค่อนข้างจะชัวร์ว่า น่าจะเป็นนักเตะแมนยูไนเต็ดถ้าตกลงสัญญาค่าตัวกับเชลซีได้เพราะว่าเรื่องสัญญาส่วนตัวเนี่ยอัมเมาท์ตกลงไว้กับแมนยูเรียบร้อยแล้วสัญญาส่วนตัวไม่ไม่มีปัญหา ติดอยู่ที่เรื่องค่าตัวคือแมนยูประเมินราคาว่าน่าจะประมาณหกสิบล้านหรือว่าอะไรแบบน่าจะประมาณ ห้าสิบหกสิบ ล้านแต่เชลซีต้องการประมาณเจ็ดสิบล้านแต่ว่าเชลซีก็พร้อมจะนั่งจับเข่าคุยกับแมนยูว่าอืมตกลงแบบจะนั่งคุยกันว่าเออตกลงราคานี้นะแล้วถ้าตกลงราคากันได้ก็เมสันเมาท์ก็จะเป็นนักเตะแมนยูไนเต็ด ก็คือว่าตอนนี้เราตัดออกไปอีกหนึ่งชื่อของเป้าหมายหลักคือตอนนี้เป้าหมายหลักของเราที่แฟนหงส์หลายๆคนเคยฝันไว้จูดเบลลิงแฮมและเมสันเมาท์ตอนนี้ปิดฉากเรียบร้อยโอเคเอาเรื่องนั้นออกไปก่อน มาพูดถึงเรื่องในแง่ดีของฝั่งหงแดงเราบ้างก็คือว่า ตอนนี้ดีลที่ ค่อนข้างจะชัวร์แล้วคือถ้าดูจากทิศทางข่าวหรือว่าดูจากที่นักข่าวน่าเชื่อถือได้หลายๆคนก็น่าจะเหลือแค่เรื่องเวลาแล้วล่ะสำหรับ Big Mac จำชื่อนี้ไว้ Big Mac ทุกคนเตรียมออกไปซื้อ Big Mac มาได้เพราะว่าตอนนี้ลิเวอร์พูล กำลังจะปิดดีลอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ ก็ เรียกว่าเป็นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เนี่ย น่าจะเป็น ดีลสำหรับลิเวอร์พูลน่าจะเป็นดีลใหญ่สำหรับลิเวอร์พูลในซัมเมอร์นี้คือดีลใหญ่ก็คือว่าน่าจะเป็นนักเตะที่ลิเวอร์พูลน่าจะใช้เงินซื้อมาแบบว่าบอกว่าซูเปอร์สตาร์แบบว่าเป็น คือหกสิบล้านเจ็ดสิบน่าจะประมาณราคาน่าจะไม่ถึงน่าน่าจะประมาณหกสิบล้านนะแต่เราต้องรอดูเรื่องนั้นอีกทีนึงว่าถ้าออกมาต้องรอดูว่า ถ้ามันเป็นทางการแล้วอะราราคามันจะเท่าไหร่แต่คิดว่าคงจะไม่สูงมากหรอกแต่ว่าสำหรับลิเวอร์พูลอะสำหรับทีมอย่างลิเวอร์พูลคือถือว่าราคาสูงเพราะว่าลิเวอร์พูลไม่มีเงินซื้อซูเปอร์สตาร์คำว่าไม่มีเงินเนี่ยคือมันมีเงินแต่แค่เจ้าของยังไม่ยังไม่อยากยังมันมันไม่ใช่นโยบายการนำทีมของ เอฟ เอส ซี แล้วกันคือ แม็กอลิสเตอร์เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น marquee signing สำหรับลิเวอร์พูลคือ marquee signing คือเป็นนักเตะที่ลิเวอร์พูล อาร์มน่าจะซื้อมาเป็นกองกลางที่ค่าตัวแพงที่สุดแล้วก็สำหรับลิเวอร์พูลในซัมเมอร์นี้นะแม็กอลิสเตอร์แล้วลิเวอร์พูลต้องการกลางอีกสองคนเซนเตอร์แบ็กหนึ่งแล้วถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้แบ็กขวามาอีกหนึ่งซึ่ง คือตอนนี้แม็กอลิสเตอร์ตัดไปหนึ่งคนใช่ไหมกองกลางอีกสองคนเนี่ยคือมันตอนนี้ที่มาแรงก็คือชื่อของมานู Kone แล้วก็เคฟราม Thuram ซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยว่ายังไม่มีอะไรเสร็จสิ้นสำหรับมานู Kone และเคฟราม Thuram แต่ว่า มานู Kone ดูจะเป็นไปได้ เพราะว่ามานู Kone เป็นไปได้เพราะอะไรคำเดิม ราคาถูก เป็นไปได้เพราะราคาถูกอ่าสามสิบห้าล้านยูโรบวก add-on นี่คือถ้าดูจากแหล่งข่าวนะ ประมาณ สามสิบห้า ล้านยูโรบวก add-on ถ้าเกิดว่าอ่าเรื่องถือว่าราคาถูกแล้วก็เป็น Moneyball signing แล้วกัน เป็น Moneyball signing แต่ว่าตอนนี้ต้องรอดูก่อนว่าอ่าลิเวอร์พูลจะเลือกดำเนินการ Kone และ Thuram หรือจะเป็น Kone หรือ Thuram ซึ่งถ้าเป็น Kone หรือหรือ Thuram เนี่ยมันค่อนข้างจะมีปัญหาแล้ว เพราะว่า คือ Kone หรือ Thuram ทำไมต้องหรือได้มันลิเวอร์พูลมันควรจะไปเอาทั้งสองคนมันไม่ต้องมีแบบ จะเอา Kone หรือ Thuram แล้วเอากลางแค่สองคนเอาเซนเตอร์แบ็กหนึ่งคนทำไมทำไมทำไมลิเวอร์พูลไม่โอเคอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ Kone และ Thuram แล้วก็เซนเตอร์แบ็กหนึ่งคนผมแต่ผมคิดว่าอ่าอันนี้ก็อย่าเพิ่งตัดออกไปเพราะว่า ลิเวอร์พูลสนใจทั้ง Kone และ Thuram จริง แต่ต้องรอดูเรื่องราคาด้วย และถ้าดูณเวลานี้ผมก็คิดว่าถ้าเกิดการเจรจาไปได้ด้วยดี หรือว่านักเตะมีใจอยากย้าย ผมคิดว่าการคือค่าตัวของ Thuram ที่คนเขาบอกที่แหล่งข่าวบอกไว้ก็จะประมาณ ห้าสิบหกสิบ ล้าน ยูโร ซึ่ง ต้องต้องรอดูว่าลิเวอร์พูลจะจ่ายไหม ก็สำหรับถ้าเป็นทีมอื่นนะไม่มีปัญหา แต่ว่าเราก็รู้ว่าลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลเนี่ยมันพร้อมจะมีเรื่องอะไรแปลกๆพร้อมจะมีอะไรให้เราแปลกใจเสมอ คือวันพรุ่งนี้ตื่นมา ทุกคนตื่นมาเราอาจจะอ่านข่าวว่าเอิมลิเวอร์พูลโทรไปหานีส อ่านีสจะเอาห้าสิบล้านโอเคลิเวอร์พูลถอยดีลเรียบร้อยไม่ไม่ได้ละ Thuram คือมัน เราอย่าเพิ่งชะล่าใจแล้วกัน เพราะว่าเรามีบทเรียนอย่าลืม เรามีบทเรียนแล้วจากจูดเบลลิงแฮมและเมสันเมาท์ฉะนั้น อ่าเราอย่าเพิ่งชะล่าใจจนกว่ามันจะแบบค่อนข้างจะชัวร์แล้วกันจนกว่าแบบมันจะแบบค่อนข้างจะชัวร์เพราะว่า เราเราเคยตั้งความหวังกับเมาท์แล้วก็เบลลิงแฮมแล้วก็นั่นแหละสุดท้ายเรอัลมาดริดกับแมนยูนั้นได้ตัวไปสุดท้ายมันก็เป็นอย่างนั้น แต่ว่า ทางด้านของ Kone และ Thuram ก็คือปัจจัยสำคัญคือลิเวอร์พูลต้องดำเนินการอย่างรวดเร็ว เพราะว่า ผมทั้ง Kone และ Thuram เนี่ยมีไม่ใช่มีแค่ลิเวอร์พูลที่สนใจนะ เพราะว่ายกตัวอย่างเช่นปารีสก็สนใจเหมือนกันปารีสก็สนใจแต่ว่า คือลิเวอร์พูลตอนนี้ต้องดำเนินการอย่างรวดเร็วถ้าจะหวังได้ทั้ง Kone และ Thuram ซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดลิเวอร์พูลได้สมมุติว่า Kone Thuram แม็กอลิสเตอร์แล้วก็เซนเตอร์แบ็กอีกหนึ่งคนนะผมคิดว่าจะ ค่อนข้างจะโอเคเลย เพราะว่าเป็นแพ็กเกจที่รับได้ เพราะว่าคือผมผมเคยพูดเรื่องแพ็กเกจไปแล้วแพ็กเกจก็คือว่าอืมเพราะว่า Kone กับ Thuram เนี่ยคุณสมบัติการเล่นไม่เหมือนกัน ฉะนั้น อืมแต่ว่าเป็นนักเตะที่พร้อมจะให้เจอร์เกนคล็อปมาขัดเกลาได้ คืออาจจะไม่ใช่แบบว่ามันไม่เหมือนกับว่าลิเวอร์พูลไปซื้อแบบเดคแคลนไรซ์หรือลิเวอร์พูลไปซื้อแบบว่า นิโคโลบาเรล่าหรือจูดเบลลิงแฮมมันมันไม่เหมือนกันคือ Kone กับ Thuram เป็นนักเตะที่ โอ้ก็ค่อนข้างจะโอเคแหละก็มีความเสี่ยงในการซื้ออยู่แต่ว่าก็คือเขาเรียกว่าเป็นนักเตะที่ดูมีแววแล้วก็ราคาจับต้องได้ฉะนั้นตอนนี้ เราต้องหวังตอนนี้เราเราต้องมาหวังกันแล้วว่า ลิเวอร์พูล ถ้าลิเวอร์พูลได้ทั้ง Kone ทั้ง Thuram แล้วก็แม็กอลิสเตอร์เนี่ยอันนี้กลางผมผมจะโอเคเพราะว่าผมคิดว่าผมโอเคแล้วกันคือผมไม่ได้แบบโอ้ดีใจแบบโอ้โอ้แบบเมสันมาโอ้ได้โอ้ไม่ไม่ไม่คือผมก็ เออก็โอเคแต่ว่ามันมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาแบบว่านั่งแบบโอ้ทำไมโอ้ไม่ไม่ไม่มันมันไม่ใช่งั้นมันคือแบบ แม็กอลิสเตอร์ Kone Thuram มันก็คือแบบประมาณว่าโอเคโอเคฉะนั้นหวังว่าเป็นอย่างนั้นแล้วเป็นอย่างนั้นแล้วกันแล้วก็กองหลังตอนนี้ก็มีหลายชื่อก็น่าจะมีกอนซาโล อินาซิโอ มิกกี้วานเดอร์วินอะไรของอัมของวูฟบวกซึ่งผมลืมชื่อท้ายไปแล้วแต่เรียกว่ามิกกี้เลยมิกกี้ตอนนี้ต้องมีทั้งมิกกี้มีทั้งอินาซิโอมีแบบอาเมลเบลาคอชชับของซาอุแฮมตันคือตอนนี้ต้องดูเรื่องงบประมาณที่สำคัญต้องดูเรื่องงบประมาณว่าจะแบ่งงบประมาณเป็นยังไงบ้างแต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่า อ่าทิศทางข่าวก็คือว่าแม็กอลิสเตอร์น่าจะเสร็จลิเวอร์พูลละแล้วก็อีกคนนึงก็คือ Kone เนี่ยคือ Kone เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเพราะว่าทางราคาทั้ง potential แล้วก็ราคาที่กลัดบัตรเรียกเนี่ยเรียกว่ากลัดบัตร กลัดบัตรเรียกราคาประมาณสามสิบห้าล้านยูโรเพราะว่ากลัดบัตรต้องการเงินฉะนั้นเรื่องราคาเป็นปัจจัยหลักว่า มันอาจจะทำให้ลิเวอร์พูลหันหาดิว Kone ส่วนเรื่อง Thuram อ่ะก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงว่าลิเวอร์พูลสุดท้ายจะเอา Thuram และ Kone จริงไหมหรือว่าจะเอา Thuram หรือ Kone ต้องเป็นหนึ่งในหนึ่งในสองคนหรือว่าทั้งสองคนเลยซึ่งแฟนบอลหลายๆคนก็หวังว่าทั้งสองคนเลยทั้งหวังว่าแล้วก็หวังว่าขอให้เป็นทั้งสองคนเลยเพราะว่าการได้ทั้ง Kone Thuram แม็กอลิสเตอร์เนี่ยผมคิดว่าโอ้กลางลิเวอร์พูลนี่พัฒนาขึ้นเยอะเลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะแค่โค Kone หรือ Thuram เนี่ยผมคิดว่ามัน Kone หรือ Thuram มันยังมันยังน้อยไปเพราะว่าทั้งสองคนมันมันไม่ใช่นักเตะแบบ world class แล้วมันเป็นนักเตะที่ต้องพัฒนาฉะนั้นถ้าเกิดเอาเป็นนักเตะที่ต้องพัฒนาเราขอทั้งสองคนเลยได้ไหมแล้วก็แม็กอลิสเตอร์อีกคนเป็นกลางสามคนแล้วก็กองหลังอีกหนึ่ง ส่วนเรื่องแบ็คขวาเนี่ยเราก็ต้องรอดูกันว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่านั่นแหละ ก็ ตอนนี้ จะน้อยมองในแง่ดีก็คือว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลจะไม่มี ไม่มีคำว่าแผน A หรือ nothing คือแผน A or nothing ตอนนี้ไม่มีละตอนนี้จะไม่เหมือนว่าเบลลิงแฮมชูอาเมนี่เออที่เหลือไม่สนใจเลยถ้าไม่มีชัวเมนี่ไม่ไม่ได้ชัวเมนี่ไม่ได้เบลลิงแฮมก็จะรอแบบเออแผน A แผน B แล้วนอกจากไม่มีตอนนี้ไม่ตอนนี้ลิเวอร์พูลเปลี่ยนไปคือ แผน A ไม่ได้แผน B ไม่ได้แผน C ไม่ได้แผน D ไม่ได้แผน E ไม่ได้แผนอะไรก็ตามแผน A แผน B แผน C คือลิเวอร์พูลจะแบบสมมุติว่าแผน D ไม่ได้ใช่ไหมลิเวอร์พูลก็จะถอยลงไปแทนแผน E ก็คือว่าตอนนี้มีแผนสำรองมีแผนสำรองแล้วว่าตอนนี้จะไม่รอแล้วตอนนี้ ตอนนี้คือนักเตะคนไหนสมมุติว่าพรุ่งนี้โทรไปหานิส อ่าตู Thuram ราคาเท่านี้ไม่มีลดเออลิเวอร์พูลบอกเออถ้างั้นไม่พร้อมจ่าย ไปหาคนอื่นเลยตอนนี้จะไม่มีว่าโอ้รอ Thuram ปีนึงไม่มีคือตอนนี้คนนี้ไม่ได้ใช่ไหมโอเคงั้นเราไปหาอีกเป้าหมายหนึ่งแทนแล้วกัน ก็คือว่ามันจะเป็นอย่างนั้น ตอนนี้นั่นแหละก็เราต้องมารอดูกันครับแต่ว่าก็ตอนนี้ก็มีเรื่องให้ดีใจนิดนึงก็คือว่า ก็สำหรับบางคนคงจะดีใจแต่ผมเฉยๆก็คือว่าอ่าตอนนี้แม็กอลิสเตอร์ค่อนข้างจะชัวร์แล้วแล้วก็ต้องรอดูว่าเรื่องของ Kone กับ Thuram จะเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้ต้องบอกว่าทั้ง Kone กับ Thuram ลิเวอร์พูลสนใจจริงแต่ฟังคำนี้ไหมแต่ยังไม่มีอะไรเสร็จสิ้นยังไม่มีอะไรเสร็จสิ้นทั้ง Kone กับ Thuram ฉะนั้นใจเย็นๆตลาดยังไม่เปิดแต่ว่าแม็กอลิสเตอร์เนี่ย เราก็เตรียมเฮกันได้โอเคครับ วันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละครับแล้วก็เดี๋ยววันถัดๆไปถ้ามีเรื่องอะไรเราก็จะมาพูดคุยกันอีกก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำต่อไปขอบคุณมากๆครับ